ใครเปิดบลูทูธรู้ตูดหรือยัง อะไรนะ
มีแต่รูมเมท
มีแต่รุ้มเลย
นั่นแน่
ตายแล้ว
นั่นแน่
เอางี้ดีกว่า
ว่ามาลูกพี่
เอางี้เราสามคน น้อง ชื่ออะไรนะลืมแล้ว จ๋า
อ่า
แต้ม สุภโชค
แชมป์ น้องแชมป์
ไม่ใช่น้องเชียร์
อ๋อเชียร์
น้องเชียร์แป๊บนึงนะ บ๊อบบี้
อ่ะ1 2 3 คนเอามาเลย
เราสามคน ไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง แบ่งกันเลย คนละคน
แบ่งยังไงพี่รู้ใจผม
เดี๋ยวดูลีลาท่าเต้นก่อน
ได้
ไม่งั้นเดี๋ยวไปทะเลาะกันเหมือนไอ้บีมไอ้รูดไอ้เด่ง ไอ้เหี้ยเมียมาขอโทษขอโทษ
ชอบกินแมลงก็ไม่ยอมบอกพวกเนี้ย ชอบแมลงทอดไอ้พวกเนี้ย
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
ไอ้ต่างจังหวัดเนี่ยชอบกินแมลงทอดกัน
ใครนะ
ผมรับไม่ค่อยได้ วงมึงอ่ะชอบกินแมลงทอด
เอ้าเห็นไม่ห้ามอ่ะ
กูเป็นคนเลือกมาเอง หยอกนะหยอกหยอกหยอกเป็นมุกนะครับผม
ขอดูน้องแต้มพี่ขอดูลีลา อันนี้ดีกว่าเมื่อกี้จ๋ายังออมไว้สักนิดหนึ่งจ๋า
อย่าดูสุดโต่ง
ขอดูลีลา ลุยลูก ดู skill
จ๋าก่อนเลย
หนูรับงานหัวไฟหัววะเนี่ย หน้าผากจะบางงานมาก หนู ขอดูลีลาแล้วเดี๋ยวพี่จะได้แบ่งกันถูกดนตรีมา ว้าว พ่อสักพัก นี่ โอเครอลูกรอตรงนี้แป๊บนึงแต้มมาดนตรี เฮ้ยนาย แฟนนายแม่งเปิด Google Map มาหาเราอะ โหพี่กัดเลี้ยวงอมแงมเลยนาย
เมียของพี่สุดยอดเลย พี่ตั๊กขอได้ปะวะ
ขออะไร
ขอเต้นคู่กับน้องเขา
อ๋อ ใช้ได้ หนู น้องจ๋าไม่ต้องอายลูกลุย ลุย ดนตรีมา โอเคโอเค ถือว่าใช้ได้ทุกตัวเข้ามุมเลยเข้ามุมยืนรอเลย
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ
ว่า
แหมพี่แอบซูมมือถือนะครับ
สี่เครื่องเลยเหรอ
พี่ เห็นพี่กดลูกๆอย่างเงี้ยครับพี่
เนี่ยแล้วก็ไปลง YouTube ทีนี้ไปดูกันพอกูไปเล่นว้ายเล่นแล้วมุกเก่ามุกเก่า นี่นะเข้าใจนะ หากินง่ายนะ ใช่ไหมเพจ ลง YouTube ใช่ไหมใช่สิ พวกกันนี้
แต่ของเราฟรีสไตล์พี่
มานี่ มานี่
หยิบสดหยิบสด
แบ่งเลย
อ่ะ
คนละคน
ครับ
คนละคน
โอเคเอามา
คนละคน
อีบอมมา
บ๊อบบี้ คุณแบบชอบบางๆผมรู้ใจคุณ
แล้วแต่พี่เลยผมได้หมด
น้องแต้มมานี่
ถูก
นี่ของบ๊อบบี้
เชิญครับ
โอเค
ขออนุญาตนะครับพี่ครับขออนุญาตนะครับ
ลงตัว ลงตัวมันแน่นอนเพื่อน
รู้ใจเพื่อนที่สุด
มันรู้ใจอยู่แล้วไง
เขาถึงได้รักพี่บอลไง
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนตาย
ถูกต้อง
เนี่ยเพื่อนกินหาง่าย
เพื่อนตายก็ไปที่วัดดีวะ จัดมาก่อนจัดมาก่อน ไม่น้องก็พร้อมเต้นแล้ว
ได้เลยโอเค เอาแบบลงตัวเลย
อ่ะจัดมา
อ่ะ คนละคนมานี่ ของมึง คนละคู่
มึงกล้าปล่อยกับกูปะวะ ไม่ใช่ฮะ
เอามาเต้น
น้องกล้าเต้นคู่กับพี่ตั๊กไหมครับผมได้เลยนะ
เป็นไงลงตัว
รู้ใจกูจริงปะวะ ฮะ
สเปคเลย
อะไรฮะ
มันหนาวหรือกอดอุ่นนะ
โอ้โห กูจะฟันดาบคู่กันเลยดิ ชงเชงชงเชงกันอ่ะ